หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคนะครับผมมันคงถึงเวลาแล้วแหละนะครับผมเราแบบว่าต้องพัฒนาทีมแล้วเนาะ พัฒนาทีมโดยที่ต้องโบกมือลาในส่วนของตัวเอลซ่าแล้วนะครับผมนะเพราะว่าก็ ใช้แกค่อนข้างมาแบบว่า ค่อนข้างแบบมาแบบว่ายาวนานเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแหม <laughs> กี่ปีแล้วไม่รู้นะครับผมในสองตัวนี้นะครับผมผมก็ไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะเพราะว่าผม ไม่ค่อยเปิดได้ตัวใหม่สักเท่าไหร่สำหรับตัว Reset Skill นะฮะล่าสุดผมก็เพิ่งเปิดได้ใน2ตัวไทโยมานะครับผมใน2ตัวนี้เลยเนาะ ตัวพระเอกนะครับผม ใช่ไหมผมจำชื่อถูกใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวไปดูแป๊บนึง เผื่อลืมชื่อนะครับผมตัวนี้เลยเนาะ ไทโยจริงด้วย นี่นะผมเปิดได้นะครับผมเป็นธาตุไม้ตัว reset นะครับผมถือว่าดีมากเลยนะครับผมที่โอ้เปิดได้นะครับผมกำลังอยากได้ตัว ใหม่ๆเลยพอดีนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวถึงแม้ว่าจะไม่มีแบบว่าในส่วนของความสามารถแบบว่า combo เนาะอะไรเงี้ยไม่มีก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ถือว่าเอามาใช้เพื่อแบบเป็น reset skill ได้อะไรเงี้ยก็โอเคแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ดีหน่อย ใช้ในส่วน damage ก็พอจะน่าจะไหวน่าจะโหดน่าจะเก่งอยู่นะน่าจะพอได้อยู่ นะครับผม มาเดี๋ยวเรามา ใช้เลยกันแล้วกันนะครับผมเปลี่ยนในส่วนของเอลซ่าแล้วกันนะครับผมนี่นะเอลซ่า <laughs> ผมก็ยังใช้เป็นร่าง Ultra อยู่เลยนะครับผมนะเอามาแบบเน้นปล่อยตัว reset skill แบบเยอะๆอะไรเงี้ยผมปล่อยตัวให้มันได้แบบบ่อยๆหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับร่าง Ultra นะครับผม มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมนี่เนาะ เพื่อนๆก็ <laughs> คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม ว่า ปัจจุบันนี้ยังใช้ในส่วนตัวเอลซ่าอยู่หรือเปล่านะครับผมแล้วก็ได้ตัวไทโยมาแล้วอ่ะก็ เปลี่ยนบ้างหรือยังครับผมเปลี่ยนทีมหน้าทีมบ้างหรือยังอ่ะผมก็เริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะ ไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ยผมปั้นแล้วนะนี่ไงนะครับผมนี่เป็นร่าง Ultra Max นะครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนร่างตอนนี้เลยแล้วกันนะครับผมเป็นร่าง hyper นะเดี๋ยว9ดาวค่อยทำกันแล้วกันเดี๋ยวรอวันศุกร์ตอนที่มัน buff ในส่วนของตีบวกเนี่ยตีบวก ranger คูณ2อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมค่อยมา up ค่อยมาตีบวกแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอหน่อยแล้วกันนะวันศุกร์นะครับผมเนาะเดี๋ยวก็จะ มาทำนะครับผมทำแน่นอนแหละขึ้น9ดาวอยู่นะครับผมตัวไทโยแล้วก็ ตัวของน้องชิองอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งล่าสุดก็ทำแล้วแหละนะครับผมชิองเนาะเดี๋ยวตามมาก็เป็นตัวนี้แหละไทโยเนาะ มาเปลี่ยนร่างเป็นร่าง hyper เลยแล้วก็จะใส่เกียร์เลยแล้วกันนะครับผมมีเกียร์ประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวมาลุ้น ไม่ใช่ลุ้นดิเดี๋ยวมาดูเลยกันแล้วกันนะ <laughs> ว่าผม จะได้ใส่เกียร์ประมาณไหนเนาะในคลังผมมี อะไรบ้างนะครับผม พอจะโดได้ก็ ชิ้นไหนเอ่ยไม่มีเนาะโจมตีโดนแน่นอนอันนี้ก็คือเป็นของสายพลังนะผมใช้ไปแล้ว อันนี้ก็ใส่ให้บาวล็อกโอเค ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่โจมตีโดนแน่นอนก็ได้นะครับผมมีเกียร์ชิ้นนี้ก็ใส่ชิ้นนี้แหละเพราะว่ามันเป็นสายว่องไวพอดีเลยเนาะ หรือจะใส่แทน ตัวของเอลซ่าอันนี้ไปเลย ต้าน skill เหรอ มา ใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับผม ส่วนช่องกลางผมจะใส่เป็น หาก่อน โหไม่มีอันดีเลยเหรอ มีอันดีเป็นชิ้นนี้นะผมเอลซ่าผมใช้เป็น เกียร์อะไรวะ ชุดฮาโลวีนผมขอโดเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เกียร์แป๊บแล้วกันนะฮะ โอเคผมใส่เกียร์เรียบร้อยแล้วผมใส่ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมเนาะมาเดี๋ยวจัดทีมเลยแล้วกันนะฮะ เปลี่ยนทีมโบกมือลาในส่วนตัวเอลซ่าเนี่ยครับผม bye bye โอเคผมใส่เป็นไทโยแทนนะครับผมนี่นะเรียบร้อยนะครับ นะ มาครับเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับผมคลิปนี้ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะผมใส่ตัวของไทโยมาแล้วจะใช้งานได้ดีขึ้นเยอะไหมนะครับผมนี่เลยนะครับผมเนาะตัวของไทโย ธาตุไม้สายว่องไวนะครับผมนะก็เป็นตัว buff reset skill นะครับผมของทีมของผมเนาะในส่วนของรอบนี้ ครั้งนี้นะครับผมในการเปลี่ยนทีมนะครับผมให้เก่ง ให้เก่งขึ้นนะครับผมประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆก็ยังไม่มีตัวของ buff reset skill ก็ขอให้เปิดให้มันได้หาให้มันได้ก็แล้วกันนะครับผมนะเพราะว่ามี buff reset เนี่ยมันก็แน่นอนเนาะมันก็ดีอยู่แล้วนะครับผมนะมันก็ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะผมให้ง่ายขึ้นนะผมหรือทำให้ทีมดีขึ้นอยู่นะครับผมออก skill damage ได้เร็วขึ้นเยอะขึ้นในประมาณนี้นะผมหรือ buff นะครับผมเนาะ buff ก็ออกในส่วนของ buff แต่ว่าก็ buff ที่ดีด้วยแหละเนาะ ก็ไม่ได้ buff แย่อะไรเงี้ยนะผมมันก็ออกเยอะอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมเนาะ ความเร็วในการโจมตีก็เร็วครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่ก็เร็วนะในส่วนของแร่ธาตุนะผมร่าง hyper นะไฮเปอร์แม็กนะครับผมก็ใช้ในส่วนของ 1,300นะครับผมถือว่าใช้แร่ค่อนข้างที่จะยังน้อยอยู่นะครับผมนะถือว่าโอเคเลยลดแร่สัก1 จุด 2 จุดก็โอเคแล้วนะครับผมใส่เกียร์ประมาณนี้ก็2จุดเนาะ ลดแร่ก็โอเคเลยครับผมลด แร่ถือว่ามันได้แบบใช้น้อยมากเลยนะผมนี่เนาะบวกกับรอบเนี้ยมันเดือนเนี้ยนะครับผมมันมี buff ลดแร่ด้วยนะครับผมมันก็ยิ่งปล่อยตัวได้ง่ายขึ้นนะครับผมใช้แร่น้อยเนาะมันก็จะไม่เบียดแร่ตัวอื่นอะไรประมาณนี้ครับผม cooldown skill 1ก็7วินะ skill 2 9วินะครับผม หลบ skill ครับผมก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับผมนะทั้งหมดก็30 40 50 60 70ก็ประมาณนี้แหละครับผม70เนาะก็ ยังสามารถโดน skill อะไรเงี้ยได้ง่ายอยู่นะผมถ้าหลบไม่พ้นอะไรประมาณนี้นะผมหรือ จุดยืนมันอะไรเงี้ย นะครับผมมันโดนอะไรเงี้ยก็จะโดน skill ได้อยู่นะครับผมแต่ว่าก็พอหลบได้แหละเนาะ <laughs> นิดนึงนะครับผมส่วนต้าน skill ผมก็ได้เยอะแล้วแหละนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ ส่วนจุดยืนตำแหน่งก็290 จุดนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่มันมี buff ในส่วนของเพิ่มระยะ โจมตีอะไรเงี้ยเพิ่มระยะของ skill อะไรเงี้ยก็ มันก็จะยืนแบบ ได้ไกลขึ้นนิดนึงอยู่นะผมตำแหน่ง ranger ตำแหน่งอะไรเนี้ย ตำแหน่งยืนของมันก็จะยืนกว้างอะไรนิดนึงอยู่นะผมทุกตัวเลยเนาะมัน buff อะไรเงี้ยนะครับผมเนาะ ก็จะ พอได้เลยนะ <laughs> แต่จุดยืนประมาณนี้ก็ไม่ค่อยสวยหรอกผมว่าโอเคผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่า มันก็พอได้แหละมั้งถ้าแบบ มีอะไรเงี้ยช่วย buff อะไรเงี้ย ยืนให้ไกลขึ้นอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ buff หลบ buff ต้านอะไรเงี้ยก็พอจะ ไหวอยู่ละมั้งนะครับผมเกมนี้มันต้องเล่นเป็นทีมอยู่แล้วนะครับผม โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะในของอันนี้นะครับผม status นะครับผมเดี๋ยวมาดูในสองตัว skill บ้างนะครับผมนะ skill 1นะครับผมก็เป็น skill damage นะครับผม damage หลักนะ skill หลักเลยนะครับผมก็มี damage ทะลุอมตะนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูแบบว่ายกเลิกผลลัพธ์ของศัตรูเนาะแล้วก็สร้างความเสียหาย40เท่าด้วยนะครับผมเนาะอ่ะมันไม่มีในส่วนของพวก อันนั้นติดมาเลยเนาะในส่วนของพวก skill ปวดอะไรเงี้ย stun กระดงกระเด็นไม่มีเลยนะครับผมถ้ามีเนี่ยผมว่าก็น่าจะดูทรงโอเคอยู่ดีนะแต่เนี่ยไม่มีก็อ่ะไม่เป็นไรแหละนะครับผมตัวทีมผมเนี่ย ก็เน้นในส่วนของ buff reset นะครับผมแล้วก็ damage นิดนึงก็ได้นะครับผมถ้ามัน damage แรงนะแต่ผมใส่เกียร์ประมาณนี้น่าจะไม่แรงพอหรอกมั้งนะครับผม <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม skill นี้ก็ damage กว้าง350จุดนะครับผมเนาะส่วน skill ที่2นะครับผมเป็นในส่วนของ skill buff นะครับผม buff reset skill เนาะ buff หน้าป้อมแน่นอนนะครับผม buff เร็วด้วยนะครับผม ก็มี buff เพิ่มระยะการโจมตีนะครับผมนี่นะครับผม 20% นะครับผมเนาะแล้วก็ buff อัตราความแม่นยำของ skill ด้วยนะครับผมแล้วก็ reset skill เนาะ skill นี้ buff กว้าง350จุดนะครับผมนะ ก็ reset skill แน่นอนเนาะแน่นอนนะครับผมใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับผมนะส่วนความสามารถ hyper ก็เป็นในส่วนของ โคลนนิ่งพรรคพวกฉบับบวกนะครับผมก็จะ ปล่อยตัวนะครับผมหรือโคลนนิ่งของเพื่อนๆอะไรเงี้ย ทีมรอบข้างอะไรเงี้ยก็จะ ได้ติดง่ายขึ้นนะครับผม 50% เนาะในส่วนของ มี bug ในส่วนของอันนี้ด้วยนะครับผม ติดเพิ่มแร่ อะไรเงี้ยผมเพิ่มแร่พันธุ์อะไรเงี้ยก็สามารถยกเลิกได้อะไรประมาณนี้เนาะเป็น bug นะครับผมโอเค ในส่วนความสามารถ9ดาวอ่ะเราอย่าเพิ่งพูดถึงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยทำอีกทีแล้วก็หาอันนี้ให้มันได้ก็แล้วกันนะซึ่งผมก็มีบัตรค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับผมก็ หวังว่าจะไม่ได้ใช้บัตรอะไรเยอะแยะก็แล้วกันนะครับผมนะในการที่จะเปลี่ยนความสามารถ9ดาวที่เราต้องการนะครับผมเนาะโอเคก็ประมาณนี้เลยผมในส่วนตัวไทโยมผมนะอ่ะมาเดี๋ยวเราไปลองทดสอบเล่นดูสักหน่อยแล้วกันนะฮะ skill เป็นไงบ้างเนาะ ผมก็ยังไม่ได้เล่นไม่ได้ดูเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนี่แหละผมขี้เกียจจัดทีม ranger ตัวหนึ่งนะผมขอแบบเล่นเป็นตัว หน้าเต็มทีมแบบนี้แล้วกันเนาะ มาฮะ นี่เลยนะครับผมโคตรโชคดีเลยนะเปิดได้นะครับผมผมก็ เพื่อนคนไหนแบบยังไม่มีตัว reset นะผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้จริงๆเนาะ เกียร์ก็อยากให้ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวของน้องชิองด้วยเนาะน้องชิองนี่อยากให้ได้มากๆเลยเนาะเป็นในส่วนของตัว damage ที่ค่อนข้างจะแบบว่าดีเลยนะครับผมนี่เนาะก็ skill damage นะครับผมส่วน buff ก็ buff เร็วนะ ส่วน damage ก็ได้แค่นี้นะครับผมเกือบครึ่งหลอดนะครับผม ดอกเดียวนะ ดอกที่2ยิงหน่อยดิโชว์หน่อย โหไม่โชว์เลยครับผม นี่แน่ครับผมนี่ skill ไล่เวทโจมตี skill damage เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเร็วด้วยเนาะก็แบบชักดาบแล้วก็ถอยกระเด็นไปข้างหลังอีกนิดนึงแล้วก็ซวกไปข้างหน้าเลยก็ถือว่าเร็วอยู่นะใช้ได้อยู่นะครับผม ไม่ดูแบบช้าๆอึดอัดนิดนึงเหมือนกับตัวของน้องชิองเนาะผมก็ค่อนข้างรู้สึกว่าตัวชิองเนี่ยจะช้ากว่าด้วยนะครับผมส่วนเรื่องของความ skill มาดูด้วยว่า เป็นอะไรไงครับผมมีการข้ามหรือเปล่าก็เห็นมีแบบข้ามเล็กๆน้อยๆนะไม่ข้ามมากสักเท่าไหร่ก็จะเพิ่มไปถึง50จุดอะไรประมาณนี้เนาะ มา ตัวของไทโยนะครับผม สาย ว่องไวธาตุไม้นะครับผมตัว reset skill นะ แล้วก็ดูเหมือนมันจะไม่ออก skill buff อย่างเดียวเนาะเหมือนจะโจมตีค่อนข้างที่จะแบบว่าเยอะอยู่นะ ไม่ buff reset skill อย่างเดียวหรอกนะครับผมนี่ก็ buff แล้วผมแล้วก็ยังไงยิงไปไหมฟาดยิงไปแล้วนะครับผม แล้วก็ข้ามบ้างไหมไหนดูดิ โอ้ยมันมีบ่าวนักมายากลด้วยดูยากหน่อยอ่ะเดี๋ยวขอดูอีกสักรอบแล้วกัน โอเค มีเพื่อนมาช่วยนะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ มา ส่วนตัวของน้องชิองถ้าไม่ได้จริงๆผมก็คงจะใช้ในส่งตัวเซนคูไปก่อนเนาะใน2 ID นี้นะครับผม เอามา โอ้โหติดโคลนนิ่งของพรรคพวกมาเลยนะผม นี่ถึงตรงนี้นะข้ามอันนี้บอสมืดยิง <laughs> โอเค อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม damage ผมก็ไม่มีอัปเกรดธาตุเนาะมันก็เลยจะดูทรงไม่รุนแรงสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าผมมีอัปเกรดธาตุก็น่าจะประมาณ2ทีน่าจะแตกน่าจะพอแบบหายเลยนะผมสำหรับบอสตัว ด่านนี้นะครับผมด่าน396นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาตี PVP สักหน่อยแล้วกันผมน่าจะยังไม่ทันจัดทีมป้องกันนะ น่าจะเล่นทีมอันนี้เหมือนเดิมอยู่นะครับผมเอายังไม่มีใครตีผมเลยเหรอเนี่ย ช่างมันนะครับผมมา เดี๋ยวเรามาลองตีทดสอบไม่ใช่ตีเลยนี่แหละนะครับผม สู้กับทีมของคนอื่นสักหน่อยแล้วกันนะฮะ อันนี้มีบินเนาะแต่ก็ช่างมันผมไม่กลัวหรอกเพราะว่า ในสองอันนี้ที่2ผมมีในสองตัวกันบินแล้วผมปั้น max ไว้แล้วนะครับผม <laughs> เป็น ID เดียวนะที่ผมมีในสองตัวกันบินเนี่ย level max หรือห้างไฮเปอร์แม็กอะไรประมาณนี้นะผมในสองตัวเซรีหมากรุกนะครับผม ID เดียวจริงๆนะครับผมเดี๋ยว ID อื่นเดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังแล้วกัน จะทำในส่วนของเซรีหมากรุกไหมหรือจะทำเป็นแสงมืดเดี๋ยวค่อยดูอีกทีแล้วกันทีนี้เป็นไงบ้างมีธาตุไม้ไหมมีธาตุน้ำไหม โอ้มีน้ำลิโมรุ น้ำน้อยเนาะไม้ก็เยอะอยู่ ประมาณนี้ ผมลองทีมนี้ดูแล้วกันนะครับผมมา ก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับผม มาลองดูไทโยงผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม buff reset ได้ดีหรือเปล่า จริงกระจุยกระจายบ้างไหมถ้าอยู่กับทีมแบบผม แล้วก็ไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุด้วยนะครับผมเนาะ ติดหยุด5วินาทีด้วยเมื่อกี้5วินาทีก็ยังเถื่อนยังโหดอยู่เหมือนเดิมเนาะ ปล่อยตัวไปครับผม ผมกด auto ออกแล้วกัน โอเคผมลืมดูเลยว่า <laughs> ไทโยผมอยู่ไหนเนี่ยค้างโอเค ผมไม่ขอพัดแล้วกัน ไทโยเมื่อกี้เห็นโจมตี skill อยู่นะ โจมตีสักทีดิ ไหนเอ่ยนี่ไงอ้าวแม่งโดดไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย ดูไม่ทันเลยครับผม ไทโยผมอยู่ไหนเอ่ยเห็นแต่คุณกินอย่างเดียวเนี่ยคุณกินก็ยังเถื่อนยังโหดอยู่ยังเก่งอยู่นะ เพื่อนๆคนไหนยังมีเนี่ยอยู่เนี่ยก็ สามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะผมลีกตำนานเนี่ยถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเอาออกเลยอะไรเงี้ยนะผมก็ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะมันยังเก่งอยู่นะครับผมสำหรับพวกตัวประมาณเนี้ย นะครับผมลีกทั่วไปลีกของพวกเราเนี่ยยังไงก็โหดเก่งแน่นอนนะ อย่าไป พูดถึงกับลีกตำนานละเยอะนะครับผมว่าเขาเอาองค์เอาออกอะไรครับผมมันก็ไม่ได้ใช่ว่ามันแบบโดน nerf หรือว่า มันไม่เก่งแล้วอะไรเงี้ยนะผมมันไม่ใช่นะมันยังเก่งอยู่เดิมนะเหมือนเดิมนะครับผม หลายๆตัวนี้ยังเก่งอยู่นะครับผม มาอีกสักทีมหนึ่งแล้วกัน ขออีก สุ่มหาอีก อันนี้ก็ลีกค่อนข้างที่จะยังไม่สูงสักเท่าไหร่เนาะ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ดัน อันนี้ธาตุน้ำดูทรงเยอะ มีดาวินชีด้วย เอ๊ะมีแต่ตัวแปลกๆว่ะ <laughs> ผมไม่เอาแล้วกัน เหมือนจะปั้นแบบตามใจชอบอะไรเงี้ยซะมากกว่านะเมื่อกี้ทีมเมื่อกี้ <laughs> อุ้ยน่าจะแบบนี้เนาะเหล็กแถวๆนี้มันเป็นแบบนี้เหรอวะ มันต้องเก่งแล้วไม่ใช่เหรอ นี่มีคางูระด้วย โอ้ธาตุน้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ยลองดูแล้วกัน ดูดิว่าไทโยผมจะ ตีได้บ้างหรือเปล่าครับผม ทำให้ ranger ฝั่งเขาเนี่ยหายกระจุยกระจายบ้างไหมธาตุไม้เนี่ยผม damage ก็ เป็นตัวของไทโยอย่างเดียวเลยนะผม ลองดูดิ เป็นยังไงเอ่ย ถ้า damage ไม่ได้ก็ buff reset skill ให้ผมก็ได้นะ เอา buff reset ในสองความสามารถไม่ใช่สิ เอา buff ให้เกมม่วงอะไรเงี้ย <laughs> ก็สามารถเปลี่ยนร่างได้เถื่อนๆอยู่เหมือนเดิมเนาะ เกมม่วงนะผมก็ยังเก่งอยู่เนาะ นี่ไง ดูดิ เปลี่ยนร่างแบบกระจุยกระจายนะครับผม มาดูไทโยสักหน่อย ไทโยอยู่จุดตรงไหนเอ่ย ฮัลโหล อยู่ตรงเซนคูนะครับผม โดนพัดนะครับผม เดี๋ยวเน้นปล่อยตัวไทโยเยอะๆสักหน่อยแล้วกันนะฮะ มาครับผมไทโยอยู่ไหนเอ่ย ตีสักหน่อยดิ โอ้โดนหยุด5วินาทีอยู่ นี่แหละนะครับผม มันยังไม่ได้ความสามารถ9ดาวนะ ถ้าได้ความสามารถ9ดาวก็จะไม่โดนหยุด5วินะครับผม เดี๋ยวแบบเราเปลี่ยนร่างแน่นอนนะ เราจะได้ใช้ยาวๆแน่นอนนะครับผมในส่วน buff reset skill นะ ผมก็จะ เปลี่ยนร่างเอามาใช้แน่นอนนะผม ส่วนจะปั้นเป็น level max ไหมก็คงจะไม่ max นะครับผม ผมจะไปปั้นในส่วนพวกแสงมืดซะมากกว่าดีกว่านะหรือไม่ก็ตัว damage ที่ใช่ดีกว่านะครับผม น้องชิโออะไรเงี้ยก็อาจจะปั้นได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้ามีกบเพียงพอนะกบ9ดาวนะครับผม โอเค รู้สึกว่าผมจะปล่อยไม่ค่อยได้เลยนะผม เพราะว่ามันโดนหยุด5วินาทีนะครับผม ผมปล่อยตัวอื่นด้วยแล้วกันเนาะ ไม่ไหวแล้วนะครับผม ผมปล่อยแต่ เน้นตัวของ ไทโยแล้วมันดูทรง <laughs> โดนหยุด5วินาทีเกินนะครับผม ต้องไปเปลี่ยนร่างแล้วแหละนะครับผม นะไม่โดนหยุดอีกแล้ว แต่ว่าตัวที่เหลือก็ ยังไงเอ่ย อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ อันนี้ไงเนี่ยเดินมาแล้วนะผม นี่ damage skill สักหน่อยดิ อยู่ไหน นี่ไง ใช่ไหม ผมมองไม่เห็นเลย อยู่ไหนเอ่ย เห็นแต่โทวะ <laughs> โทวะผมก็ยังใช้อยู่นะ ถึงแม้ตัวจะเก่าก็ยังเก่าอยู่นะครับผม แหม เป็นไง ไม่มีเอเลนนะครับผม ผมก็เลยใช้ตัวนี้ <laughs> อ่ะ โอเค ก็ โดยตรงๆ โดยทรง โดยทีมของผมเนี่ย โดยตรงก็ พูดง่ายๆเลยก็คือแบบ ใช้งานได้ดีอยู่นะ โอเคอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะดูทรงแบบไม่จะดูแบบติด top ไม่ใช่ติด top ติดทีมตำนานได้เหมือนกับน้องชิองอะไรเงี้ยครับผม แต่ก็นั่นแหละเราไม่อยากไปพูดถึงหรอกเนาะผมมาพูดถึงแบบลีกทั่วไปดีกว่า ผมว่าก็ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมแหละสำหรับพวกตัว Reset Skill นะครับผม ก็ถือว่าดีแหละนะครับผมใช้มาแทนเอลซ่าผมว่าดีขึ้นเยอะเลยนะผมนี่เนาะ ผมว่าเอลซ่าผมมันรู้สึกว่ามันเก่าเกินไปแล้ว ยืนจุดก็ไม่ค่อยสวยนะครับผมอะไรเงี้ยหรือโดนสกิดธาตุอะไรนะไอ้ damage ธาตุเสมออะไรเงี้ยพวกแสงมืดโดนยิงอะไรเงี้ยผมก็ปิวหายอยู่เหมือนกันนะ แถมมันไม่ได้มี last attack ด้วยนะครับผมมันไม่ได้ติด last เนาะมันแบบเป็นร่าง ultra ด้วยมาผมมันก็เน้นแค่มา buff หน้าป้อมอะไรเงี้ย ปล่อยตัวได้เร็วอะไรเงี้ยก็ buff reset reset อย่างเดียวนะผมแต่ก่อนเมื่อก่อนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบอกว่าเก่งมากๆเลยนะผมใน2ตัวเอลซ่านะอันนี้ผมก็หวังว่าจะ เก่ง เก่งแบบเก่งเรื่อยๆนะขอแบบโดน nerf แล้วก็ยังเก่งอะไรเงี้ยอยู่แล้วกันใน2ตัวไทโยผมไม่อยากให้มันเป็นเหมือนเอลซ่านะครับผมเอลซ่าแต่ก่อนเนี่ยคือ damage ก็รุนแรงกระจุยกระจายซัดในส่วนของตัวถ้าจะไม่ผิดนะ บอสจระเข้นะครับผมธาตุน้ำนะนั่นแหละอันนั้นก็ซัดเกลี้ยงซัดหายได้อยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเป็นร่างไฮเปอร์แม็กอะไรเงี้ย โคตรโหดโคตรตึงเลยครับผมตอนนั้นนะเอลซ่านะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ผมลองเอากลับมาใช้งานดูหรือลองรีวิวแบบย้อนหลังดูก็อ่ะ เพื่อนๆก็ขอกันมาได้นะในส่วนตัวเอลซ่านะครับผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะผมก็บาง ID ผมก็ยังใช้อยู่นะ ID ไหนที่ยังไม่ได้ในส่วนพวกตัว reset ใหม่ๆอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าคงน่าจะ ID เดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดหรือถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกัน <laughs> นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นแตกต่างกันอะไรยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะคิดว่าในส่วนตัวไทโยเนี่ยมันเจ๋งมากน้อยขนาดไหนมาพูดคุยกันได้นะครับผมมา แล้วร่าง9ดาวเนี่ยมันทำเป็นแบบ max อะไรเงี้ยมันดีไหมทำหรือเปล่าควรทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มาพูดคุยกันได้สำหรับผมก็ แล้วแต่นะถ้าเพื่อนๆเนี่ยคนไหนชอบในสองตัวพระเอกอะไรเงี้ยอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะผมตัวอวยพูดง่ายอะตัวอวยอะไรเงี้ยก็ทำไปเถอะผมว่ามันก็ไม่เสียหายมันเจอตัวที่แบบเราชอบ ทุกวันอยู่หน้าล็อบบี้อะไรเงี้ยก็มีความสุขแล้วก็ทำไปเถอะ มันทำแล้วมีความสุขก็โอเคเลยครับผมจัดเลยครับผมปั้น max เลยเนาะไม่ห้ามนะครับผม <laughs> เห็นไหมเมื่อกี้ก็มีทีมอินดี้ด้วยนะเมื่อกี้สุ่มเจออะไรเงี้ย <laughs> เห็นแต่ตัวเก่าๆแปลกๆนะครับผมเนาะอ่ะโอเคพูดซะมากอะไรขนาดนี้แล้วก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเล่นตัวของไทโยหรือโบกมือลาในสองตัวเอลซ่านะผมใช้ตัว reset ตัวใหม่เนาะในที่สุดก็ทีมได้เก่งขึ้นแล้วสำหรับ ID ที่2นะครับผมตบมือฮะ อ่ะก็เดี๋ยวรอในส่วนของทีมภาคหน้าแล้วกันไม่รู้นะผมจะได้ตัว ranger อันไหนมาเก่งๆหรือเปล่าในส่วน ID นี้ก็เพื่อนๆก็รอติดตามดูสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเนาะ เป็นกำลังใจให้ผมในส่วน ID นี้หน่อยก็แล้วกันนะส่วนเพื่อนๆคนไหนยังเปิดไม่ได้อ่ะกาชาเนาะเกียร์เอ้ยโคโลโบเรนเจอร์เอ้ยอ่ะก็ขอให้เปิดได้ขอให้ไม่เกินแล้วกันผมพูดทุกคลิปเลยนะอยากให้ได้นะอะไรเงี้ย อยากให้เปิดได้จริงๆอะไรเงี้ยนะผม ผมก็นั่นแหละอยากให้เพื่อนๆได้จริงๆนะครับผมไม่อยากให้เกลือถ้าเกลือแล้วเพื่อนๆจะอยากเล่นไหมล่ะนั่นแหละผมก็เลยแบบอยากให้อยู่เล่นด้วยกันไปยาวๆผมก็เลยแบบอยากให้เปิดได้จริงเนาะอวยพรให้ทุกคลิปเลย โอเค โชคดีฮะขอให้เปิดได้อ่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผม ผมก็ต้องขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับที่สำคัญนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและขอกล่าวสวัสดีครับ แล้วไว้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม สวัสดีครับ
Following the light that sets me